ข้อ 411 ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยมานพผู้สละการงานด้วยอ้างกิจอย่างนี้ว่าเวลานี้หนาวนักเวลานี้ร้อนนักเวลานี้เย็นนักอรรถกถาสิกขลสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นบาทคาถาว่าอติสายามิทังอหุความว่าผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าเวลานี้เป็นเวลาเย็นนักแล้วเป็นต้นไม่ทำการงานบทว่าอติวิสัทธกรรมมันเตได้แก่ผู้กล่าวอย่างนั้นแล้วสละการงานเสียบาทคาถาว่าอัฏฐาอเจนติมานเวความว่าประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยบุคคลเห็นป่านนี้คือไม่ตั้งอยู่ในบุคคลเหล่านั้นฎีกาสิกขาลสูตรนั้นว่าทรัพย์ทั้งหลายชื่อว่าประโยชน์บทว่าอติกมันติได้แก่ย่อมปราศจากไปอีกอย่างหนึ่งกิจทั้งหลายชื่อว่าประโยชน์บทว่าอติกมันติได้แก่ล่วงการเสียแล้วแม้การล่วงไปแห่งกิจเหล่านั้นโดยความก็คือการล่วงไปแห่งทรัพย์ทั้งหลายนั่นเอง